สงสัยสงสัยเห็ดอันอีหยังนอนี่ เพราะว่ามันคือเห็ดปวกบ่เฮ้ยพี่น้องเห็ดปวกฝรั่งติฮะ จะว่าบ่เบิ่งหน้ามันนี่ ข้อยเห็นอัน ข้อยเห็นยายหนึ่งอยู่ฝรั่งเศสแหมแล้วว่าเห็ดปวกฝรั่งพะนะข้อยว่าข้อยมาเทียบเบิ่งอันนี้มันคือคือกันเด้อฮะ แม่นอยู่บ่ คือจังอันที่เพิ่นว่าเลย หน้ามันเมินนี่แหม แต่อีหยังข้อยเห็นหลายหลาย อยู่หน้าบ้านแฮ่งหลาย แต่ว่าข้อยหั้นบ่ได้กินเขาเด้อพี่น้อง ไม่รู้ว่ากินได้เปล่า ข้อยเห็นเขาเจ้าว่าซั่นดอกว่าแต่ว่าจักแม่นหรือบ่แม่นข้อยก็ว่า ข้อยเบิ่งคักอยู่ว่าอันช่องยายนั่นน่ะ ว่าอัน มอดเมิดขึ้นเนี่ยนี่เป็นตามีเห็ดเด้อฮะมื้อนี้ เนาะเป็นตามีเห็ดไอ้ เห็ดอีหยังก็ล่ะ เป็นตามีเห็ดอันหั่นนี่มัสลุมสลิมนี่คือบ่มีว่ะ อืม เป็นตามีคือหยังนี่เด้ พอนะใบอันนี้ใบไม้หล่นเบิดแล้วเด้พี่น้อง มันก็สิเปลี่ยนสีได้บัดใบไม้ แต่ว่าด้านหน้าบ้านน่ะนะเปลี่ยนสีแล้วนะ ติดถนนโน้นไม่ได้ไปถ่ายให้ดู เขาจะมีสีอะไรนะ สีเหลืองสีเหลืองสีแดงสีม่วง ใบเขาน่ะสวยสวยพี่น้อง ต้นไม้เปลี่ยนสีเนาะ ต้นด้านหน้าเขาจะประจำนะเขาจะก่อนเพื่อนเลย อันนี้ก็เฮ็ดอีหยังล่ะเป็นใบ เป็นใบออกกักซากเห็นเนาะขาออกลากเต็มขอนไม่รู้เห็ดอีหยัง อีหยังอ๋อ เห็ดเกิดตามธรรมชาตินั่นแหละพี่น้อง ปลาย่างมาเบิ่งเห็ด ย่างไปเบิ่งเรื่อยๆแล้วแต่มันเห็ดอีหยัง ว่าสิตัดอัน ว่าสิตัดไม้มื้อนี้ก็เลย เข้าท่าอยู่บ่คือ ก็ ข้านแน่บ่ฮะ นี่มื้อนี้ก็สิตัดเอาอยู่เด้นี่ ก็สิตัดเอาไปกินกันนะ ไปเสิร์ชหาอยู่อันที่ป้าเอ็มบอกว่ามันชื่อว่า จังสันจังสี่เพิ่นบอกว่าเห็ดโคมอีหยังล่ะอันแบบสี่หวีอีหยังน่ะนะ อืมนี่ สิตัดเลยเด้บัดมื้อนี้ เพราะว่ามันเกิดอัน ซุปใหม่ๆก็มี นี่ เกิดมาใหม่มีอยู่พี่น้อง โอ้มันเป็นแนวนี้ตัวนี้อืม ขาวขาว นี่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 พี่น้อง มันก็คือหวีคือเพิ่นว่าอยู่นั่นล่ะนี่ เขาก็เสิร์ชหาอยู่ว่ามันกินแซ่บอยู่ว่าซั่น นั่น มันมีอยู่กอหนึ่งอยู่ข้างอัน มันเกิดใหม่หั่นนะ โอ้ แบบว่าว่าสิทาให้มันนั่น โอ้ยพุ่นน่ะว่าสิให้ใหญ่กว่านี้ แน่มันสิบ่ใหญ่ล่ะบ่หรือจั่งใด ตัดแล้วแหละทนไม่ไหว งามเนาะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ตัดแล้วเด้อพี่น้อง ถ่ายอยู่สามมื้อสี่มื้อ แบบว่าถ่าให้เขาใหญ่เนาะเขาก็บ่ใหญ่ หรือว่าส่ำนี้หรือจั่งใดต้องใช้เวลาบ่แต่ว่าข้อยก็ตัดแล้วล่ะ เป็นจั่งซี้ เห็ดพี่น้องเห็ด มันขึ้นใหม่ก็มีตั่ว เดี๋ยวจะให้ย่างมาเบิ่ง นี่เด้ นี่เกิดขึ้นอีกแล้วพี่น้องฟังนี่คือกันนี่เห็นนะเอ้ยเห็ดชนิดเดียวกันเด้ อันคมๆเข้มๆนั่นน่ะพุ่นน่ะ เกิดขึ้น อืมสิเอาซุ่มนั่นไปกินก่อนนะนะมื้อนี้ เขามีเป็นสี่ห้ามื้อแล้ว แต่อันนี้เพิ่งจะเห็นเมื่อวานนี่เห็นบ่ จุ่มๆสบายพุ่น อืม เห็ด หลายเนาะเห็ดเนาะใหม่ๆแปลกๆ อืม